แฟนเก่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรถูกพูดถึงในเดทแรก ผมจะบอกว่านะฮะ เรากังวลพวกเรากังวลหมดแหละแล้วการที่เราจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยอีกคนเขาอาจจะตะกิดตะขวงใจ อ่าผมเข้าใจนะฮะเราเลี่ยงเรื่องพวกนี้ซะมันก็เป็นเรื่องที่โอเคไม่ได้ผิดแต่ถ้าคุณแม็กคะ ดิถ้าดิฉันจะพูดเนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ อันนี้เรื่องสำคัญนะสิ่งน่าสนใจคือตรงนี้ครับผมนะครับคุณซูซานคลอสนะนี่ผมจดชื่อเลยซูซานคลอสวิสเบิร์นนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์นะฮะประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ว่าการพูดถึงแฟนเก่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ซะทีเดียว หนำซ้ำมันยังอาจทำให้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณราบรื่นไปได้ไกลกว่าเดิมซะด้วยซ้ำขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพูดมันยังไงข้อแรกครับผมบอกวิธีคุณเลยนะฮะ พูดแบบผู้ใหญ่พูดพูดในเชิงสร้างสรรค์นะฮะหมายความว่าไงครับหมายความว่าคุณไม่ได้พูดแบบดราม่าร้องไห้น้ำตาตกในกำลังกินข้าวผัดกะเพราไข่เจียวแล้วคุยกับเขาอยู่บรรยากาศกำลังดีๆแต่พวกคุณร้องไห้คุยไม่เอานะฮะคุณพูดเป็นผู้ใหญ่นะครับพูดในเชิงสร้างสรรค์อันที่สองครับผมนะฮะอย่าพูดเยอะ อ่าอย่าพูดเยอะหมายความว่าไม่ต้องไปพร่ำเพ้อพรรณนาถึงแฟนเก่าคุณมากมายนะนะครับคุณพูดพอประมาณนะฮะพูดพอประมาณไม่ต้องเยอะ คุณก็ถามเขากลับได้ไม่ต้องมากเหมือนกันนะครับมันถามได้เพราะว่ามันเป็นเหมือนการสอบสัมภาษณ์ที่คุณจะต้องรู้จักคนแปลกหน้าคนนี้ที่คุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราคุยได้ระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บประโยชน์มันคืออะไรคุณเพื่อนๆไม่น่าเชื่อ สิ่งที่พวกเราหลีกเลี่ยงมาสมัยก่อนมันมีประโยชน์ตรงนี้ หนึ่งมันกำลังจะบอกเราได้ว่าเขาเนี่ยผ่านอดีตมาได้แล้วแค่ไหนการที่คุยถึงเรื่องความรักครั้งเก่าทำให้เขาต้องหวนคิดถึงสิ่งที่มันผ่านมาในอดีตนะครับเออคุณจะรู้ว่าเขาผ่านอดีตได้หรือยังหรือเขาเป็นผู้ใหญ่แค่ไหนเช่นถ้าคุณคุยกับเขาแล้วก็ดูทุกทนก็ดูอินเหลือเกินเขาจะร้องไห้อันนี้ไม่แน่ คุณอาจจะเป็นแค่ทางผ่านของเขาในระหว่างที่เขายังช้ำอยู่ก็เป็นได้ ข้อสองครับผมปึ้งสองนะฮะเขาเป็นคนยังไงนะครับถ้าคุณกำลังคุยกับเขาเรื่องแฟนเก่าอยู่เขาเอาแต่ตำหนิตำหนิตำหนิด่าแฟนเก่ามันชั่วมันเลวผู้ชายมันชั่วผู้ชายมันเลวไอ้ผู้หญิงสารเลวผู้หญิงใจง่ายผู้หญิงหลายใจดังนั้นถ้าคุณรู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาบ่นเรื่องแฟนเขาต่างๆนานาอันนู้นเนี่ยนี่นั้นคุณก็พึงระลึกไว้เสมอว่าเขาเนี่ยถ้าคบคุณบางทีเขาอาจจะเก็บกดเช่นกันเขาอาจจะมองโลกในแง่ร้ายเช่นกันนี่สามประโยชน์ของมันนะฮะในการพูดเรื่องแฟนเก่าปึ้งสามนะฮะคือคุณอาจจะได้รับมือง่ายขึ้นนะครับการที่เราได้รู้จักใครเขาพูดถึงเรื่องของอดีตของเขาตั้งแต่เริ่มต้นคบอย่างเช่นคุณถามว่าอะไรที่มันขาดหายไปในความรักครั้งเก่าของคุณล่ะคะเขาก็บอกว่าอืมมันคือความใส่ใจครับผมรู้สึกว่า คนรักของผมเขาไม่ค่อยใส่ใจผมเท่าไหร่มันจึงทำให้เรารู้สึกว่าเราห่างเหินกันครับ อ่าคุณก็เหมือนกับรู้แนวข้อสอบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วใช่ไหมครับพอคุณรู้แนวข้อสอบว่าเขาขาดความใส่ใจปุ๊บสิ่งที่คุณจะเล่นได้ มันก็คือการเอาใจใส่เขาการทุ่มเทกับเขา ข้อที่สี่ครับผมนะฮะมันเป็นสัญญาณบอกคุณครับ ทุกคนล้วนมีอดีตทั้งนั้นนะฮะครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าเราจะคุยเรื่องอดีตของคนบ้างโดยเฉพาะคนที่สนใจกันและกันถ้ารู้สึกว่าคุยแล้วมันอึดอัดรู้สึกว่าคุยแล้วมันไม่โอเค มันมีสัญญาณบางอย่างบอกคุณว่าเขาอาจจะไม่อยากคุย แต่เพราะเหตุผลใดคุณไม่รู้ถูกไหมครับแต่คุณทั้งคู่อึดอัดในขณะที่คนบางคนคุยกันแล้วโอเคเฮ้ยขนาดคุยเรื่องแฟนเก่าหรือรักครั้งเก่าแต่ก็คุยกันได้ลื่นไหลไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นอันนี้แหละครับเป็นดัชนีที่อาจจะบอกคุณได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามีโอกาสที่จะเติบโตไปได้อย่างดีเลยทีเดียวนี่ลาไปก่อนกับ Live to Love สวัสดีครับผมปึ้งปึ้งปึ้งจ้ะ